สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กามาพบกับน้ำเชียกับน้ำกับเก่ามาเชีย
ครับ
วันที่
เจ็ด
เจ็ดพฤศจิกายนหกสิบหกเนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปไวมากค่ะท่านผู้ชม ไปไวมาก เดือนหน้าก็สิ้นปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดือนหน้าก็สิ้นปี เอฟ ซี ว่า หาของขวัญชิ้นใหญ่ๆสามตัวตรงให้แนะนำเชีย
โอ้ ครับผม ครับได้เลย
<laughs> จะพยายามนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ละค่ะ มื้อนี้น้ำเชี่ยก็จะไปวัดค่ะท่านผู้ชม จะไปวัดอยากได้ของขวัญใหญ่ๆจักสามตัวเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ <laughs> สิไปวัดค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่อ่า ว่าจะไปวัด กระนวนตอนนั้นนะค่ะก็มาเชียเพิ่นก็ได้ถอยรถชนนั่น
ครับ
ต้นเผาเนาะ
ครับผม
ก็เลยบ่ทันได้ไปค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เลยตั้งท่าว่าสิไปค่ะ อ่าปู่เพิ่นว่าคันน้ำเชี่ยไปเพิ่นจะให้สามตัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อ่าก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขที่มื้อนี้น้ำเชี่ยสินำเสนอว่าสินำเสนอแต่เมื่อวานแล้ว ค่ะพอดีอ่า แม่กทมเพิ่นมาเนาะ
ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยก็เลยเอาแม่เพิ่นลงก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อตัวเลขนี่เพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งมาให้น้ำเชี่ยว่าเลขมันงามเลขบ่หลายโตเพิ่นหาซื้อความต่างจังหวัดค่ะลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอา พักแม่ใหญ่ไหมค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขนี่ก็สิใส่ว่า ถูกแล้ว
ไม่ต้องถามหา
ไม่ต้องถามหาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันเลขล็อกถูกแล้วไม่ต้องถามหาอันถูกเลขล็อกนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนั้นเลขล็อกค่ะ แต่ละเลขแต่ละหมองมันก็มีชื่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อสิให้แฟนคลับจำได้ค่ะ
ครับ
ว่าเพื่อจะให้แฟนคลับจำได้บางทีเซียนเพิ่นมา เพิ่นกะมีชื่อของเพิ่นชื่ออีหลีเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นกะ เปลี่ยนชื่อให้พ่อแน่จังซี่เนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ เปลี่ยนชื่อให้ แม่แน่ บ่อยากให้คนได้ยินได้หลายจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้บ่แม่นเลขล็อกค่ะ เลขล็อกอู้ตะกี้เขาดีเด้อเฒ่า
เขาดีขนาดเลยครับพี่น้องเนาะ
เพิ่นเอาให้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิตามอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชมเลขล็อกถูกแล้วไม่ต้องถามหานั่นค่ะ อันนี้เป็นเลขถูกแล้วอย่าพากันถามหาอีกเนาะ
ครับ
อ่า ถามหาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขถูกแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
เพิ่นสิมาเอง
เมืองแน่ค่ะแม่น ระวังไอ้ฟิวเขาเด้อ ไอ้ฟิวจ้า ผักคะน้าบ่ฮึมันบ่เกิด
อืม
แม่นบ่บุเฒ่าข้อยก็บ่รู้
แม่นแม่นสีออกเท่าๆแบบเขียวแบบอมขาวนี่
เนาะ ปกติผักคะน้าเพิ่นสิเกิดดีเดะผักหอมกำลังสิขึ้นเนาะเบิ่งแหน่
แม่น
งาม
อันนี้ผักหยังผักกาดหินบ่นั่น
บ่ผักหอมป้อม
อ๋อผักปลอมแต่ว่าผักซี่
อันอันนี้อันนี้ขึ้นแล้วเมื่อวานพากันกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บค่ะท่านผู้ชม
โอ้บ่ได้กินนำ
เอาเฒ่ามาเบิ่งกันล่ะบัดนี้นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะบนรางนะค่ะบนรางบนรางเพิ่นว่าถ้าผู้ทุนหน่อยก็อย่ากลับเด้อผู้ทุนหลายจังค่อยกลับ
ครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยมักเลขเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดก็ไปออกเลขลาวเนาะ
ออกเหล้ามาคืนนี่แหละครับผม
โอ้ย
<laughs>
น้องพี่หั่นล่ะเห็นอยู่ต้นยางใหญ่
ครับ
เห็นหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมที่ไปขอกันโอ้
นี่แหละครับ
เอ่อแต่ว่าพี่น้องคันคันมากกระจัดเด้อค่ะน้ำเชี่ยลงไปนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็จะว่าเลขดับเนาะ
ครับ
ค่ะย่านแล้วเลขดับ <laughs> หกแปดหนึ่งแปดห้าแปดอ่าห้าหกเนาะ
ครับครับผม
อ่าอ่านขึ้นอ่านลงค่ะมันตะเศร้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกหนึ่งห้าห้าห้าปีนี้ออกหาหาไปเถอะมันบ่ทันออก
อืมคุ้นๆอยู่ดิ
ให้มัน
บ้านมีเทื่อหนึ่งแล้วล่ะมีแล้วมีแล้วฮ่า
เตี้ยข่อยลืมมันหลายงานเนาะ
แม่น
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่อ่าเพิ่นหนักตัวใดเขาเจ้าว่าดิบัดนี้เพิ่นสิถามนี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นหนักแถวนี้
อ๋อ
หกแปดห้าหกห้าแปดหกแปดออกมาซะแม่ตามมาแต่กับ <laughs> กับงวดที่น้ำเสียเฮ็ดได้สี่สามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมสี่ห้าหกเอ้ยสี่ห้าแปดเอ้ยบ่แม่น
ครับ <laughs> สี่ สี่สี่หกแปดอ่า
สี่หกแปด ค่ะสี่หกแปดถ้าเบิ่งรถเฒ่าถ้าเฮาเผลอหกแปดเนาะ
ครับ
ถ้าเฮาเผลอ
โอ้งามเลย
แซ่บไม่ใช่แปะแล้ว
กินกับป่นนี่แหล้ว
กินกับป่นนี่ไม่ใช่แปะนี่เนาะเฒ่าถ้าเบิ่งมันสิออกงามๆบัดนี้เพิ่นว่าดินเอามาให้หน่อยโพดก็เลยอั่นอันได้น้ำผักได้น้ำผักหน่อยเพิ่นบ่พอ
จัง
<laughs>
รอบข้างจะเป็นหมักทั่วเนาะโอ้งามเนาะเพิ่นเฮ็ด
งามเนาะเพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วอันบัดเพิ่นสิมุงหลังคานั่นน่ะเนาะผ้าสแลมเอามาแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม สุดยอดเลยพ่อใหญ่
สองเฒ่า สองเฒ่าตายาย
มะเขือก็ปลูกแล้ว
มะเขือก็ซื้อมาให้เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเป็นผู้สั่งเพิ่นเป็นผู้ปลูกค่ะท่านผู้ชม
แบบเฮียนไว้หน่อยบ่มะเขือรุ่นนี้
แม่นบักถั่วงามคักเนาะเฒ่าเนาะ
งามอีหลี
เบิ่งแหน่
มะฮุ่งก็ยังเนาะ
น้ำหดก็ดีพร้อมโอ้เฒ่าบักฮุ่งอยู่นี่อยู่พุ่นมันเหลียงแล้วเพิ่นตัดผ้าแล้วเพิ่นสิมุงหลังคาเด้บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมสิมุงหลังคาเอาเฒ่ามาเบิ่งอีกบัดนี้
นี่แหละครับพี่น้องมักนำบ่ครับผม
ค่ะอย่าเบื่อเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาแต่ตัวเลขก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวเลขแฟนคลับทางช่องน้ำเชียส่งมาให้หลายมากเด้อค่ะท่านผู้ชมส่งมาให้หลายมากแล้วก็อ่าถ้าสิลงให้พี่น้องนี่ได้มื้อละสิบคลิปก็ได้ดินี่เนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะคัดเอาแม่ค่ะท่านผู้ชมคัดเอาที่ว่าอ่าน้ำเชียเคยเห็นเพิ่นผ่านมาประมาณสองงวดเพิ่นเข้าตัวนี่แม่งสินะ
แม่น
ค่ะกับอันนึงที่ว่าเฮาบ่ซ้อมก็คือเลขหน่อยคู่
ซ่อม ครับ
ค่ะเลขคู่สองคู่จังซี่ค่ะท่านผู้ชมเอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะถ้าพี่น้องเบียที่ว่าทายจักทายหยังก็ผ่านเอาตัวเลขก็ได้ค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องฟังที่ว่าอันทางช่องเว้าเนาะ
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี คือสิมักอยู่ดอกบรรยากาศแบบนี้
เนาะ
หาบ่ค่อยได้เห็นแล้ว
ส่วนมากละเฒ่าเพิ่นมักก็มีหน่อยแต่ที่เพิ่นนั่นคอมเมนต์บ่ชอบหั้นนะค่ะท่านผู้ชม
แม่น แจ่วบักพริกนำ
เดี๋ยวเลขประตูน้ำน้ำเชียสิมาลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเลขประตูน้ำน้ำเชียจะมาลงให้แฟนคลับค่ะคืนนี้เจอกันเลขลางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คืนนี้เจอกันเลขลาง
ครับเผื่อมีหยังเด็ดอยู่วัดปู่เนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับผม เลขสามตัว
ค่ะป๊าดงามคักเนาะเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชมป๊าดงามคักงามเนี่ยผักบุ้งแม่ค่ะท่านผู้ชมมันบ่ค่อยเกิดแต่ว่าอันเป็นฝุ่นดีดีเนาะสุ่มซ้ำดีพร้อมเบิ่งเนี่ย
งาม นี่จักซองฮะ
เฮาเอามาอันละซอง
อืม
สิเอามาให้แม่ใหญ่อีกอยู่นี่เพิ่นว่าผักชีเพิ่นบ่เกิดกับผักคะน้าผักหอมป้อมเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลองเม็ดใหม่อีกเนาะ
เนียน
นี่ผักหอมค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขเพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เพิ่นก็จัดลอตเตอรี่คักแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ